สวัสดีครับมื้อนี้สิพาย่างเบิ่งบรรยากาศในเมืองหลวงครับยามมื้อแลง5 โมงกว่าๆครับ ครับเบิ่งได้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับสองเกลอมื้อนี้สิพา มาย่างเล่นนำ ซอยกรุงเทพครับนี่ครับบรรยากาศในกรุงเทพครับ5 โมงกว่าๆครับผมเบิ่งนี่ห้างบิ๊กซีรัชดาครับ รถลาก็หลายครับครับ ถ้าสิไปไสมาไสครับแล่นอยู่หมดมื้อมันคืนครับ เบิ่งไปเรื่อยนะครับ ถ้าปกติถ้ามันบ่มีโควิดนี่คนสิหลายกว่านี้นะครับ ต่างชาติคนจีนนี่หลาย เดี๋ยวนี้ก็สิมีแต่คนไทยครับบ่ค่อยหลายครับบ่คึกคื้นคือเก่าครับบรรยากาศครับนี่ครับ รถลาแล่นกันหลายครับ ต้นไม้นำเกาะก็งามครับต้นมะฮอกกานีครับผมนี่ครับ นี่ก็จะเป็น ทางเดินสตรีทรัชดาครับโอ้เสียงรถหลายครับบ่ได้ยินนะพี่น้อง ครับเบิ่งไปเรื่อยครับ ในกรุงเทพนี่แหละครับ รถก็หลายไปไสมาไสก็ลำบากครับบ่คือบ้านเฮาเด้ ทางเดินสตรีทรัชดาครับ พายางไปเรื่อยครับพี่น้อง โทษนะครับกล้องมันอาจสิส่ายหน่อยนึงครับ อาจจะบ่ดีปานใดครับ เดอะสตรีทรัชดาครับนี่ครับห้าง ตะกี้ก็จะเป็นโรบินสันรัชดาเก่าครับ รถลาก็หลายครับครับโอ้เรียนเป็นบุญจะไปไสมาไสครับเมืดมือมันขึ้นนี่ครับ ถ้าว่าเป็นโควิดหลายกว่านี้ครับนี่คือช่วงโควิดก็เลยบ่หลายปานใด ครับตึกก็สูงสูงไทเวอร์ครับ ต่างคนต่างทำมาหากินนะครับเนาะมันคือบ้านเฮานะครับ ในกรุงเทพเป็นซี่แหละครับรถก็หลายแล่นมันวันเวอร์จักสิไปไสมาไสวุ่นน่ะ จอดอยู่กับเซลซะถ้ามันเอาออกมาแล่นหมดนี่บ่โอ้ยบ่มีหม้องถนนนี่เต็มเลยครับ บ่มีหม้องแล่นเลย ขนาดจอดก็บักหลาย ครับ เบิ่งบรรยากาศในเมืองหลวงครับ ถนนรัชดาครับห้วยขวางครับ นี่ครับ นะครับรถหลายครับโอ้ยเนี่ย ครับถ้าอยู่บ้านเราก็มีแต่ธรรมชาติอยู่ในกรุงเทพก็มีแต่รถแต่ลาครับพวกเนี้ย เมืองชีวิตในเมืองครับนี่นะครับ คันไปไสมาไสวื่นวันวื่นวันอยู่ บ่หยุดจักเที่ยพุ่น รถเมล์ก็แล่นว่ารถเมล์รถบ้านก็แล่นว่ารถบ้านโอ้คันแพงคันถึกๆมีหมดครับคุณ ไป ยังติดแห้งแล่นครับรถกรุงเทพครับครับ เบิ่งบรรยากาศเรื่องสะพานลอยครับ ครับ นะครับ มีแต่รถด้วยครับกรุงเทพ มันคือบ้านเฮาด้วยครับคุณ หลายหลายเนี่ย ที่ใส่มาใส่กันเนาะเงินไหล พี่ ทางพี่ว่าทางพี่โอ้ยบ่ได้พุ่นน่ะ ตรงนี้ครับ วันนี้พามาเบิ่งรถกรุงเทพครับครับโอ้ยหลายครับ ถ้าติดไฟแดงมันบ่เจอเลยครับ ไฟเขียว ครับ เบิ่งบรรยากาศรอบๆครับนี่ครับในกรุงเทพยามมื้อแลง5 โมงกว่าๆครับนี่ครับ รถนี่แล่นไม่ขึ้นครับนี่ครับ มันซ้อนนะครับรถหลายคักหลายแน่กดมื้อนี้ว่าหลายนะครับนี่ธรรมดาหลายกว่านี้ นี่มันช่วงโควิดซื่อๆ อ้าวสำนี้นะครับนอนมื้อนี้ลาก่อนครับกินหนาจะพบกันใหม่นะครับบ๊ายบายลาทุกคนครับ